สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะครูผิงจะมาแบ่งปันเทคนิคการใส่รูปหน้าปกของ Adobe Stock สำหรับใครที่อาจจะเพิ่งมาสมัครนะคะ ขายภาพที่เว็บไซต์ Adobe Stock เนาะซึ่งครูผิงก็เพิ่งจะลองนะคะ ลองสมัครแล้วก็ส่งภาพขายนั่นเอง แล้วก็เพิ่งรู้ว่าตรง Header ด้านบนตรงนี้ค่ะ ตรง Salinee Chot ตรงนี้นะ มันสามารถที่จะใส่รูปหน้าปก ตรงนี้ได้ด้วยนะคะ ซึ่งเทคนิคง่ายๆเลยนะคะอ่ะเรามาเริ่มกันเลยเนาะ ไปที่ dashboard นะคะ ด้านหลังของเรานะคะ dashboard ตรงนี้นะ จากนั้นเนี่ย เมื่อรูปของเราเนี่ยเข้าไปแล้ว เข้าไปอยู่ในพอร์ตแล้ว คือส่งแล้ว แล้วก็ผ่านแล้วใช่ไหม ทีเนี้ยเราก็เลือกรูปได้เลยว่าเราต้องการจะเอารูปไหนนะคะ ขึ้นไปเป็นรูปหน้าปกพอร์ตของเรานะคะ สมมุติว่าครูผิงเอาภาพ ภาพนี้แล้วกันนะคะ แนวฮาโลวีนเนาะ แค่คลิกไปที่ภาพเท่านี้ค่ะ จากนั้นเนี่ยก็เป็นไปคลิกตรงนี้ได้เลยนะคะ สร้างภาพปกโปรไฟล์ได้เลยนะคะ ก็สำเร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้เรากลับไปที่หน้าเดิมตรงนี้ค่ะ แล้วเรา refresh ดู มันก็จะขึ้นมาเลย นี่เห็นไหมคะ หรือเราจะเปลี่ยนเป็นรูปอื่นอีกก็ได้นะคะ แต่จริงๆตรงนี้นะ ถ้าใครไม่เคยทำเนี่ยก็อาจจะหานานเลยแหละ แต่อันนี้ก็คือครูผิงคิดว่ามันน่าจะมีประโยชน์กับใครหลายๆคนที่เพิ่งสมัครเข้ามานะคะ แล้วก็อยากที่จะใส่นั่นเอง ถ้าเราเปลี่ยนเราก็เลือกรูปอื่นนะคะ แล้วก็คลิกไปเหมือนเดิมได้เลยนะคะ ก็ต้องรอสักระยะหนึ่งนะคะ ถ้าจะเปลี่ยนนั่นเองเนาะ แต่อันนี้ก็คือเอาไว้เป็นแนวทาง เพราะว่าของฝรั่งเขาก็ใส่กันนะ ซึ่งครูผิงก็เพิ่งเห็นเหมือนกันนั่นแหละนะคะ แล้วก็เออเห็นคนอื่นใส่เราก็เลยอยากใส่บ้างนะคะ ก็เป็นเทคนิคง่ายๆที่เอามาฝากกันนั่นเองนะคะ และท่านใดนะคะ มาดูคลิปวิดีโอนี้เป็นครั้งแรกนะคะ แล้วก็อยากดูเทคนิคการตัดต่อนะคะ ตัดต่อภาพ Photoshop กับครูผิงนะคะ ก็สามารถติดตามช่องนี้เอาไว้ได้เลย หรือติดตามแฟนเพจนี้เอาไว้ได้เลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวครูผิงจะมาแบ่งปันเทคนิคการตัดต่อภาพด้วยโปรแกรม Photoshop อย่างต่อเนื่องนั่นเอง และสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน ทำทุกเรื่องให้สนุก และคุณจะไม่หยุดพัฒนา เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า แล้วพบกับครูผิงสาลินี